สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฟีนิคจะมารีวิว
อะไร
ยักษ์เขียว
เขียว เขียว
อู้ดีใจไหม นั่งดีๆนั่งดีๆอะไรนะ
ดีใจมาก ยักษ์เขียว แม่ยักษ์เขียวอยู่ในนี่เหรอ
ครับ
แม่
มุตากำลังแกะนะครับ
ช่วยกันกันเอ็มก็เพียง
แล้วก็
มันลืมดีกว่า
แล้วมา
นับ1 2 3 2 3
ออกมาแล้ว
นับดีๆหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว
แกะเร็วๆแกะดูทีละ
ไปนั่งดีๆก่อนคุณตาจะถาม
ตาทำไมโลกมันไปอย่างนี้อ่ะ
นี่คือตัวอะไร
ตา ว่าตาทำไมโลกมันไปยักษ์เขียว
ไม่ไง
ตาทำไมโลกมันไปยักษ์เขียว
ตัวที่สอง นี่ไงตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลย
แต่ตัวนี้ตัวใหญ่
ตัวนี้เอาออกยากมากเลย นี่คือตัวที่สามแล้ว
ตัวที่สองได้ ตัวที่สอง
ตัวที่สี่เอาไปวาง
เอาฟีนิคเอาไปวาง
พี่เดียวไปวางให้พ่อตาหน่อย เอาไปวาง
ตา นี่ไง
อันนี้โลกกับกันไกร เดอะฮาร์มาแล้ว
แม่แม่ได้สองตัวไหม
นี่
นี่สองใหม่อันใหม่
อึ๊บ เอาไปวาง นี่
นี่
ไอรอนแมนนะ
อันนี้สีนี้นะอันนี้สีนี้สไปเดอร์แมนสีอะไร เอาสี
สีเดียวกันอ่ะฟีนิค bye bye ก่อนฟีนิคไปเล่นเร็วๆ
อ้าวทำไมนี้มันไม่มี
หันหน้ามา ฟีนิคหันหน้ามา bye bye ก่อน
กัปตันกัส
ฟีนิคหันหน้ามา bye bye ก่อนเร็วๆแม่จะปิดสวัสดีครับด้วย
บายบาย บายบาย
สวัสดีครับ
มา